สายน้ำต้นธารแห่งชีวิตและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์เรื่องราวผ่านเลนส์กล้อง โครงการประกวดภาพถ่ายสารคดี National Geographic Thailand Photography Contest สองพันยี่สิบห้า ภายใต้หัวข้อ Water of Life สายน้ำแห่งชีวิต
ครับสำหรับหัวข้อในปีนี้นะครับก็จะพูดถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับสายน้ำซึ่งมนุษย์เราเนี่ยหนีไม่พ้นนะครับตั้งแต่อดีตที่เราตั้งรากฐานใกล้ลำน้ำมาเป็นอันดับแรก สิ่งนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์ที่สำคัญที่จะทำให้เราพูดคุยกันในการที่น้ำกับมนุษย์ผูกพันกันแบบไหน
การประกวดที่มุ่งค้นหาช่างภาพผู้ถ่ายทอดมุมมองเชิงสารคดีด้วยชุดภาพสิบภาพที่สามารถเล่าเรื่องราวของสายน้ำในมิติของชีวิตธรรมชาติและชุมชนได้อย่างลึกซึ้ง รางวัลชนะเลิศได้แก่ผลงานคานเรือชีพจรแห่งชีวิตเรือประมงและสายใยชุมชน
อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับคานเรือที่มันซ่อนอยู่ในอาชีพสองอาชีพก็คือเรือประมงแล้วก็คนซ่อมเรือ ซึ่งเราอาจจะมองข้ามจุดเล็กๆตรงนี้ไปว่า เอ้ยแล้วเวลาเรือเราขึ้นฝั่งมาซ่อมแล้วมันมาได้ยังไง แล้วก็ให้เห็นถึงความสำคัญของคานเรือว่าเออมันเป็นจุดเชื่อมแผ่นดินกับผืนน้ำค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ผลงานระหว่างทางถึงปลายน้ำ
ก็ภาพที่ได้ถ่ายมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับระหว่างทางถึงปลายน้ำผมทำเกี่ยวกับเรื่องฝนตกแล้วก็การจัดการน้ำท่วมในกรุงเทพอะไรเงี้ยฮะจะพูดถึงเรื่องผลกระทบที่มันมีต่อคนที่อยู่ในเมืองเนาะ
สายน้ำที่ไม่เพียงไหลผ่านธรรมชาติแต่ยังไหลผ่านหัวใจของผู้คนและบันทึกเรื่องราวผ่านไว้บนภาพถ่ายเหล่านี้และนี่คือเรื่องราวแห่งชีวิตที่สะท้อนคุณค่าของน้ำซึ่งเชื่อมโยงทุกสรรพสิ่งบนโลกอย่างงดงามและยั่งยืนบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน